เมนูแรกนี่ครับ ลวกจิ้มครับ เนื้อหมูนะครับ ลวกจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆครับ วันนี้ไปเฮ็ดงานมาเมื่อยครับ ก็ได้เฮ็ดกินง่ายๆ กับนายก้าวคนเก่งเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็ล้างถ้วยเนาะ เก่งจังเลย <laughs> ครับต้มน้ำ ใส่เครื่องนะครับ ข่าตะไคร้มะกรูด ก่อนลวกจิ้มนะครับต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ครับน้ำเดือดแล้วก็ใส่ เนื้อลงไปลวก
หมดเลย
ลวกโดนบ่นี่
ก็จนสุกขึ้นแล้วเนาะ
นี่ลวก
ต้องกินสุกเนาะ
ลวก เอ่อลวกเอ่อ พอสุกนิดนึงนะครับ สุก
สุก
แต่บ่ให้บ่ให้เนื้อแข็งแบบ
นิดนึง
เคี่ยวยากนะครับมัน
มันจะเป็นอันนั้นมันจะเป็นอันนั้นโรคอิหยังเขาเขาเอิ้นหูดับ
อ่าต้องลวกให้สุกแต่ว่าอย่าอย่าแช่ไว้นานนะครับนานนานแล้วสุกคักมันแข็งนะครับ
ต้องกินสุก
ก็ จิ้มน้ำจิ้มนะครับ
น้ำเดือด
น้ำจิ้มเปรี้ยวนะครับเฮ็ดเองครับ ครับโอเคแล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ ก็ตัก ตักใส่กระชอนนะครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวนะครับเพราะว่า มาจากสวนคำ เมื่อยครับบ่ได้ไปตลาด กินสามคนครับพอดีเลย กินสามคน พี่เกมกับปุ้ยไม่อยู่ ไปหนองคาย เสร็จแล้วก็เม็ดน้ำจิ้มนะครับปั้น พริกสดกับ กระเทียมนะครับ แล้วก็จะ ตำน้ำพริกนะครับน้ำพริกเปรี้ยว
หลักหลังปัน โอ้ยก็บ่ได้เบิ่งยามมันปั่นฟืดๆๆๆของมันเฮ็ด
เสร็จแล้วก็ปั้น
ดอก ย่านมันกินบ่หมดมาบ่
อืม
ฮะ
ก็แล้วแต่ อืม เกลือนิดนึง
เอาคือเป็น อ่ามาคือจาง
บีบมะนาวนะ
น้ำก็บ่มีอีหลีเดะ
ใส่น้ำตาลลงไป เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำปลานิดนึง
แต่มันเติมดูติเพิ่นว่า
ชิมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เขาบ่ได้ใส่ตัวตัด
ชิมดูอีกครั้งหนึ่ง
กินกับหมูตัวลองจิ้มหมูดู
อืมโอเค
ลองเอาหมูจิ้ม
จวด เปรี้ยวหวาน
หมูจิ้มแล้วก็ผักสลัด
เปรี้ยวหวาน รสเข้มข้น โอเค
เอากินข้าวล้าง
ผ่าน นายก้าวล้างผัก อันนี้สลัดนะครับ สลัดที่พันกับผักกาดขาวผักกาดขาวล้างไปก่อนหน้านี้ครับ ผักสดๆนะครับ
ไปลอง
มาเด้อครับ ลวกจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานครับ ผักสดพันผักก็ได้ครับ น้ำจิ้มรสเผ็ดจวดๆมาเด้อครับพี่น้องครับ ลวกจิ้มหรือว่าพันผักน้ำครับ โอ้ยแซ่บบ่น้อ แม่กล่าวคำใหญ่ คำใหญ่ๆเด้ออร่อยอร่อย
น้ำจิ้มเผ็ดเกิน
มาเด้อครับพี่น้องกินน้ำกันครับ แซ่บๆน้ำกันเด้อครับ